เยสสองสองว่า เยสกางเกงช้าง เยส ใครเป็นลมวะน่ะ แม่ง ไปดีกว่าแถวนี้มีแต่พวกคนรวย เยส เยสไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาอวดเลยกูรู้กูไม่มี อ่าเหี้ยเข้าใจเราไม่ได้ แม่งเขาใช้พิธีอะไรวะน่ะ สิบหกมันมันเป็นมันเป็นเลขของสิบหกมันคือมันคืออะไร ไอ้คนอ่อนแอไอ้เจอแค่นี้แม่งเป็นลมแดดตายแล้ว ลมแดด แดดเออลม ลม ลมอะไรดีลม ลมจันทราอะไรอ่ะ แม่ง โคตรปัญญาอ่อน ตามติดตามติดชีวิตโอ้โห ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับสถานการณ์การแย่งผัวกันนะฮะซึ่งกูจะแอบอยู่ตรงนี้ ต้องไม่มีใครเห็นอย่างแน่นอนกูมั่นใจอย่างนั้นแล้วกูจะมั่นใจต่อไป ไอ้ไม่เห็นกูนี่หว่า กระจอกแค่นี้ก็หาไม่เจอ มันไม่ได้หากูไม่เจอมันหายไปเลย อาเชียดใครเขาโดนผนึกกันวะนะ ใช่ไหมสาว สาวน้อย สาวน้อยหัวโต หน้าแม่งโคตรอุบาทเลย อย่างนี้ไม่ต้องพิสูจน์กันสิว่าแต่คนพิมพ์มันอยู่ไหนวะเนี่ย เดินครับเดินต่อไปแล้วก็ไอ ไอเฮียจุตอนนี้ฮะก็ก็ ก็อะไรมันคือชุดอะไรอะกูบอกไม่ถูกไม่ดิกูไม่รู้ซ้ำว่ามันคือชุดอะไรวิ่งไปแล้ว จังหวะนี้แอคท่าแอคท่าไปแล้วหัวเราะ หัวเราะว่าไงจะขิงจะขิงหรือจะจีบ อ่านั่ง บิดตึกโอเคกูไปติดตามสถานการณ์ฝั่งนี้ดีกว่า แต่มันอยู่ไหนวะ ฝั่งน้องก็ทำอะไรสักอย่าง อะไรอ่ะมันมันคุยคนเดียวไม่ใช่เหรอมันคุยคนเดียวใช่ไหมขอดูอีกรอบ ดูจากแล้วเขาน่าจะเหงานะฮะ อ่าแอคท่า พิมพ์อะไรอีก พิมพ์อะไรเร็วๆรีบพิมพ์กูรออยู่ โอ้ยโคตรผิดหวังเลย ยาอะไรอ่ะกูไม่ได้ป่วยแล้วมึงคุยกับใครเนี่ยไอ้เชี่ย คิดว่ามึงกางอาณาเขตได้อยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู นี่ไอ้เชี่ยคอนมึงไปแล้ว นี่มึงเห็นไหมเนี่ยมึงไม่ได้กางอาณาเขตไปอยู่คนเดียวหรอก โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมันเกย์ชิบหายแล้วกูจะเกย์ ไปดีกว่าจังหวะนี้นะฮะ เออกู หัวแตกอะไรเขาคุยอะไรกันนะอ๋อหาเพื่อนอ๋อก็ก็หาได้แค่เพื่อนเราก็เป็นได้แค่เพื่อนนะนะ แล้วตกลงคนนู้นเขาเป็นอะไรอ่ะ กูว่ากูควรไปให้ไกลจากที่นี่
Helikopter, helikopter.
เฮ้ยตามติดครับเราจะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ โอเคสงสัยเขาบุญไม่พอโอ้โห พี่น้องฝาแฝด ในระหว่างที่เราว่างอย่างนี้นะฮะเราก็จะมาปากัว โอเคปาโทรศัพท์ทิ้งดีกว่า เยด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 จังหวะนี้นะฮะ ไอ้นี่มันเกย์นี่หว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเราก็จะแอบดูอยู่ตรงนี้ อย่ามาหากูไม่นะ มันเซ็ตหยอกกูแล้วแม่งรับไม่ได้ชิบหายแล้วเกย์ขึ้นหน้า มันไม่ได้ขึ้นแค่หน้ามันมันขึ้นไปทั้งหัวเลย มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ อุบาทดูหัวมันกับหัวกูดิ มันจะกินหัวกูไหมนะอันนี้คือตรงเท้านะเอาตัวดุกดิก ตัวเล็กน่ารัก อันนี้คือหัวเขานะ โอเคตอนนี้หัวกูใหญ่หัวมันละเวลาวิ่งมันก็จะดุกดิกดุกดิกมันก็จะดุกดิกน่ารักแบบนี้นะฮะขอดูหน่อยว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ตัวอะไรวะเนี่ยกูนึกว่ากิ้งก่า หรือมันเป็นกิ้งก่าอยู่แล้ววะใช่ไหมมันเป็นกิ้งก่าใช่ไหม อันนี้ก็คือ ยู ไอ ดี ของผมนะครับ คือจะถามว่าจะ อะไรอ่ะ คือถ้าจะถามว่า แอดได้ไหมคำตอบก็คือแอดได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือคนที่แอดผมมานะครับ ใช่ครับกูไม่รับกูไม่รับกูไม่รู้จักกูไม่รับครับเออแค่นั้นแหละ